สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกราฟิก1นาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การ ฝังฟ้อนต์กับฝังไฟล์รูปนะครับ การฝังฟ้อนต์กับฝังไฟล์รูปคืออะไรก็คือการฝังเพื่อ ให้เวลาไปเปิดในเครื่องที่ร้านนะครับ เหมือนเราทำงานเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วเราไปเปิดที่ร้านนะครับ ให้มันโชว์รูปและฟอนต์ที่เราทำงานด้วยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ศัพท์บ้านๆนะครับ บางคนอาจจะไม่เรียกฝังฟอนต์นะครับ อาจจะเรียกอย่างอื่นนะครับลำดับแรกครับ เรามาเปิดที่ไฟล์นะครับ Open นะครับ แล้วก็เลือกรูปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ว่ารูปที่ ฝังไฟล์แล้วนะครับ กับรูปที่ยังไม่ฝังจะต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราย่อดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเปิดไฟล์ Open นะครับ อันนี้คือรูปที่ฝังไฟล์แล้วนะครับ แต่ถ้ารูปที่ยังไม่ฝังนะครับ เราให้มาเปิดที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ Place นะครับ หรือว่า Shift Ctrl P นะครับ แล้วก็เลือก รูปนะครับ นี่ครับมาถามว่า รูปนี้มีอยู่ในนี้แล้วนะครับ จะเปิดอีกไหม Yes นะครับ แล้วเราก็เปิดขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือรูปที่ฝังแล้วนะครับ อันนี้คือรูปที่ยังไม่ฝังนะครับ มันก็จะโชว์เส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ มันคือยังไม่ได้ฝังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการฝังไฟล์ดูนะครับอันดับแรกลบรูปที่ฝังไปแล้วออกก่อนนะครับ นี่ครับ ก็คือทำอย่างไรให้มัน เส้นกากบาทสีน้ำเงินนี้ออกไปนะครับ ก็ ง่ายๆเลยครับ อันดับแรกนะครับ วิธีแรกนะครับ คือมันจะมีด้วยกัน2วิธีนะครับ ก็วิธีแรกก็เลือกนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ M M embed E M B E D นะครับ ถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ สังเกตไหมครับว่าเส้น กากบาท สีน้ำเงินจะหายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เรามาตอนเซฟไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ Save As นะครับ แล้วสมมติผมจะเซฟไว้หน้าจอนะครับ เซฟ สังเกตไหมครับว่า จะมีให้ติ๊กตรงคำว่า include linked file นะครับ ติ๊กนะครับ แล้วกด โอเคนะครับ เท่านี้นะครับ เวลา เราไปเปิดไฟล์ที่ร้านพิมพ์หรือโรงพิมพ์นะครับ ก็ จะ ได้ไฟล์นี้ติดไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการฝังฟอนต์นะครับ วิธีการฝังฟอนต์ก็ จะมีด้วยกัน วิธีหนึ่งนะครับ หลักๆนะวิธีหนึ่ง ก็คือ ให้กดคลิกขวานะครับ Create Outline นะครับ แต่วิธีนี้จะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงฟอนต์ในภายหลังได้นะครับ มันจะ create เป็นวัตถุแล้วนะครับ แต่ถ้า ใครอยากไปเปลี่ยนฟอนต์ภายหลัง แนะนำว่าให้เซฟ Copy นะครับ ฟอนต์นะครับที่อยู่ใน Control Panel นะครับ ไปให้ร้านด้วยนะครับ จะได้เป็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างอันนี้เป็น name ถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็จะเปลี่ยนได้นะครับ ส่วน Create Outline นะครับก็จะมีคีย์ลัด อยู่ด้วยนะครับ ก็คือ ให้ทุกท่านนะครับกด Ctrl Shift O นะครับ ก็ จะเป็นการ Create Outline เป็นวัตถุเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ